หน้ากูไว้บักเงินฝอยทอง เงิน 3,000 บาทหรือเท่าไหร่นี่แหละ ทีวีซัมซุงกูยึดมาได้
เย่บ่มีหยังให้ดอกสัก ตีกันต่อหน้าต่อตานี่ สมมุติว่าเป็นทีวีซัมซุงเครื่องหนึ่งนี่ มากู้เงินกูเข้าใจไหม ใช้มาตลอด เข้าใจไหม มึงอย่าเป็นงี่เง่าเข้าใจไหม คุย มึงสินามสกุลฝอยทอง เงินซื่อเงินก็แล้วแต่มึงเข้าใจไหม มีไอ้เบอร์โทรประพจน์ประพัฒน์ก็แล้วแต่โคตรแม่มึง เข้าใจไหม คุย มึงจำไว้ เขาฮ้องด่ากันอยู่กากกากกาก บักเหี้ย มึงทำไมไม่จ่ายตังค์กูไอ้สัตว์เอ้ย
มึงจำไว้ เข้าใจไหม รถแม่งกูไปค้ำให้ คุย สันหมาเอ้ย ประกันชีวิต กูเป็นหยังกูก็ยังบ่เอา บักคุย ประกันรถเชฟรถเลตมึงน่ะ บักสันหมา คุย รวมกันแม่งเป็นล้าน เฮ้ย คุยเอ้ย งัว โคตรแม่มึง คุย แล้วเขามาขายบ้านกูไว้เนี่ย เข้าใจไหม แล้วกูบอกแล้ว เข้าใจไหม รถกูบ่ได้ขี่ เวลาเขาโทรทวงเงินกู คุยเอ้ย งัว จำหน้ากูไว้